คนที่ผมไม่ชอบหน้ามากที่สุดในคณะ คือไอ้ Pisaeng
มึงคือบทกวีปะ กู buddy มึงนะ กูชอบมึง กวี
Pisaeng
กวี กวี กูชอบมึง
ว่ากูคงตอบรับมึงไม่ได้
มึงไม่สบายใจเหรอ
ไม่ปลอดภัยด้วย มึงแม่งขัดขวางความสุขกูไง
กูบอกให้มึงหยุด มึงชอบแพรจริงเหรอ แต่กูก็ห้ามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ ต่อให้กูรู้ว่ายังไงมึงก็ต้องปฏิเสธกู กูก็อยากพูดออกไปอยู่ดี ผมจะอยู่ที่นี่
เพราะอะไร เพราะกวี
Pisaeng เลี้ยงเรากู <laughs> มึงแม่งใจดีว่ะ
เพราะกูก็แค่ อยากจะเป็นความสบายใจในชีวิตมึง
มึงช่วยกูหลายอย่างมากเลยจริงๆว่ะ มันหลายอย่างมากจนกูไม่รู้กูจะเอาปัญญาที่ไหนมาตอบแทนมึงอ่ะ
กูไม่ได้ต้องการให้มึงมาตอบแทน
กูคิดว่ากูจะไม่ได้เจอมึงอีกแล้วอ่ะ
กูชอบมึง มึงลองคบกับกูดูได้ไหม
ใครที่ทำให้ลูกมีความสุข คนนั้น ก็ทำให้แม่มีความสุขเหมือนกัน
แกต้องใช้ชีวิต ในแบบที่แกภูมิใจ แล้วก็มีความสุข
กูเชื่อ ว่าการที่เราสองคนได้คบกัน มันไม่มีอะไรจะถูกต้องไปมากกว่านี้แล้ว
คุณเนี่ย คือความถูกต้องในชีวิตผมนะ ถ้ากลัว
ถ้ากลัว
ก็จับมือกันไว้นะ
ก็จับมือกันไว้นะ นายชื่อบทกวีปะ เรา Pisaeng